โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่าลอง copy chart นะครับ ที่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ จากตัวต้นแบบก็รู้สึกจะเป็น report นะครับ ตรงนี้ report แบบนี้นะครับ ไม่ใช่หน้าเนี่ยนี่คือตัวอีกเวิร์กช็อปหนึ่ง พอดีผมมีหลายเวิร์กช็อปจัดนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้อ่าอันนี้จะเป็นตัวต้นแบบผมผมจะขออนุญาตก๊อปข้างหน้านะครับ แล้วก็มาแทนตรงนี้เลยนะเซฟเลยนะครับ ก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะดูสวยงาม มีลูกเล่นนะ โชว์ลายแบบบาร์แบบพายนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ อธิบายให้ฟังก่อน ก็ผมก็จะมีฟังก์ชันในการ random คล้ายๆเหมือนตะกี้เนี่ย random ขึ้นมานะครับ ค่าให้มัน random แล้วก็อันนี้ก็ label นะครับ โอเคไหมอันนี้แต่ประเด็นคือการ render chart ผมเนี่ยจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยจะต้องมาที่ตรงบริเวณด้านล่างนิดนึงนะครับคือตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกสไตล์การเขียนโค้ดยังเป็น div อยู่ขออนุญาตแก้เป็นบล็อกดีกว่า จะได้ดูดีนิดนึงนะครับ โอเค เป็นบล็อก ตรงนี้จะใช้เป็น sx ก็ได้ เผื่อจะใช้เป็นหน่วยนะครับ ที่นั่น ก็ ตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ชาร์ตนะครับ โดยที่ผมจะไม่เป็นลักษณะเหมือนอันก่อนละอันก่อนเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปที่ example กันเนี่ย มันจะเหมือน fix ว่าจะเป็นชาร์ตประเภทไหน เป็น bar เป็น line พวกนี้แต่บางทีต้องการ dynamic เราสามารถใช้ชาร์ตธรรมดานะครับแล้วเราก็เขาเรียกว่า ทำการ set type ผ่านตรงนี้เลยว่าให้เป็น pie นะครับหรือเอ้ยเป็น line หรือเป็น pie หรือเป็น bar โดยหลักการก็คือว่าผมก็จะทำการ detect นะครับจากตัว state ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า chart type ซึ่งในกรณีเนี่ยผมก็จะมี ปุ่มตรงนี้ที่ใช้ในการเขาเรียกว่าเปลี่ยน state นะครับ ซึ่งไอ้ปุ่มนี้ก็คือบริเวณตรงนี้เองนะครับ ก็เวลากดผมก็เพียงแค่ไปทำการ set state เปลี่ยนว่าจะเป็นเป็น line เป็น bar เป็น pie นะครับ อันนี้ก็ส่งผลทำให้เขาเรียกว่าตรงบริเวณนี้ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยอันนี้ก็จะเป็นสเกลง่ายๆนะก็จะไม่มีอะไร ข้างบนจะเป็นส่วนของตัวเขาเรียก data นะครับ data data ก็จะมีไอ้ label ที่เราใช้แล้วก็เรียก set ก็อย่างที่แจ้งนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะทำได้สองเซตนะครับ ซึ่ง แต่ละเซตก็จะสามารถกำหนดเขาเรียกว่า ตัว visual แล้วก็ data ของใครของมันนะ visual คือส่วนพวกเนี้ยชื่อ อันนี้จะเป็นส่วนของ fill fill คืออะไร fill คือต้องการเทพื้นที่ background ไหม อย่างเช่นอันนี้ line ถ้าเกิดผมใส่ตรงนี้เป็น true นะครับ fill เนี่ยใช้ได้กับพวก line chart เท่านั้นนะครับ มันจะส่งผลให้มีการเท background ตรงบริเวณนี้ แต่ถ้าเกิดเราเป็น false ก็ไม่มีนะครับผมว่าเป็น true แล้วกัน line tension คืออะไร มันคือ curve ครับ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าทำ curve ได้นะ อันนี้ถ้าเราไม่ต้องการ curve เลยก็คือศูนย์มันก็จะแข็งกระด้าง สังเกตตัวนี้จะแข็งกระด้างนะครับ เรามา refresh นะครับ แบบนะมันจะใช้กับลายเท่านั้นจะแข็งกระด้างรู้สึกตรงนี้มันแข็งกระด้างแต่ถ้าเกิดเราใส่อันนี้เข้าไปสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสาม แล้วกัน ห้า จะเจอกันไป เดี๋ยวคุณจะเห็นมัน curve แล้วอ่าเห็นนะ curve อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับว่าจะเป็นอะไรถัดมาก็คือตัว background background เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสีนี้สีเดียวมันมีหลายสี ถ้าเราต้องการแบบหลายสีเนี่ยมันจะใช้กับบาร์นั้นบาร์ก็จะเรียงนะครับตามเซตไปเนื่องจากเรามีแค่สองเซตนั้นก็จะเรียงแค่สีนี้กับสีนี้ทันป่ะนะครับรู้สึกว่ามันจะ random ไปด้วยด้วยนะเท่าที่มันจะตรงนี้มันจะมันจะมันมันจะเรียงอ่ะพูดง่ายๆถ้าเกิดเรามีหลายหน่วยก็จะเรียงไปเรื่อยนะครับเป็นบาร์เป็นสีนี้แล้วก็สีนี้แล้วก็สีนี้อ่าเห็นนะมันก็จะเรียงไปเรื่อยนะวนไปเรื่อยนะครับแต่พอดีผมมีสอง data set มันก็จะมีกฎกติกาที่ไม่เท่ากันโอเคป่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ data set ตัวนี้รู้สึกว่าจะ background ผมจะให้เป็นสีอีกอย่างว่าดูดูแล้วงงนะครับประมาณนี้แล้วกันผมผมคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ได้ใส่สีมั้งนะครับไม่ได้ใส่สีมันอาจจะ gen gen random อะไรบางอย่างแป๊บนึงนะผมว่ามันแปลกๆนะครับปึ๊บนะครับอันนี้เข้าใจว่ามันน่าจะ random ให้เราเองตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยสีนี้สีนี้สีนี้นะครับมันเกิดจากตัวบนนะตัวบนนะมันเกิดจากนี่นี่นี่แล้วก็นี่เนี่ยก็ไล่ตาม sequence มันไปนะครับเอาละถัดมาต่ออันนี้คือส่วนของ border ตามชื่อนะครับ border แต่ว่าผมว่าชื่อพวกนี้มันดูพอรู้อยู่แล้วผมจะอธิบายในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เห็นภาพคือตัว data data ก็คือตัวที่เรา random ขึ้นมาเองนะครับเราใช้ฟังก์ชันด้านบนในการ random ค่าให้มันนะครับก็คือ random chart นั่นเองนะครับที่เหลือผมว่าอ่านจากชื่อก็พอจะเดาทางได้ว่ามันคืออะไรนะครับอันนี้ก็ผมอาจจะไม่ลง detail ละก็คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชาร์ตผมมีฟังก์ชันมีปุ่มตรงนี้เพื่อกดเพื่อจำลองการ random ก็ตรงไปตรงมาเป็นปุ่ม refresh ตรงบริเวณเนี่ยนะครับกดแล้วก็เหมือนกับให้ค่า random assign ไปใหม่ก็ในชีวิตจริงเราเนี่ยเราต้องการจะทำชาร์ตแล้วก็ข้อมูลมาใส่แล้วก็เพียงแค่ทำไอ้ฟังก์ชันเนี่ยให้มันไปดึงข้อมูลอาจจะไป feed ข้อมูลแล้วก็ยัดเข้าไปแค่นี้เองครับไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าผมพยายามทำมัน simple มากที่สุดเพื่อเราได้ไปประยุกต์เองได้ง่ายเพราะใส่ logic เยอะเดี๋ยวเราเวลาก๊อปไปมันมันมันจะต้องมานั่งเข้าใจ logic ผมนะครับก็เลยทำอย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆเอาละในคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ นิดหนึ่งยังไม่จบ <laughs> อันนี้จะเป็นส่วนของตัว option ใช่ไหมมันจะมี part ของ text นะ text ก็จะเป็นตรงนี้นะครับนะแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งนะที่ผมคิดว่าผมอยากจะพูด เขาเรียกว่าตัว scale สังเกตตรงนี้นิดหนึ่งเราจะเห็นว่ามีตัวบาท คือโดย default เนี่ยถ้าเราไม่ทำการจัดการกับ scale นะผมจะลบ scale นี้ทิ้งนะครับ ถ้าผมลบทิ้งเนี่ย ตรงนี้ทิ้งด้วย เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าไอ้ตรงหน่วยตรงเนี้ยมันจะไม่มีไอ้ตัวสัญลักษณ์พูดง่ายๆคือบางครั้งเราต้องการจะเล่นแร่แปรธาตุ ตัว format ตรงเนี้ยเราสามารถใส่โค้ดตรงส่วนนี้เข้าไปแล้ว scale มันก็จะมี scale x scale y scale y โค้ดตรงนี้เนี่ยมันจะมี part ที่ชื่อว่า callback มันจะทำการส่ง value ที่แท้จริงมาให้นะครับแล้วก็ index ด้วยนะนะครับ คราวนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตัวอย่างเช่นคุณต้องต้องการเปลี่ยนอย่างนี้เป็นบาท มันก็จะกลายเป็นเหมือนใส่บาทเข้ามาข้างหน้า ก็อยู่ที่เรานะครับ ทันปะนะครับอยู่ที่เรา หรือจะทำการมา map กับอะไรบางอย่าง ก็แล้วแต่เราเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์เอาข้อมูล user มาทำการคำนวณอะไรเพิ่มเติม ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะไปประยุกต์นะครับ อันนี้ผมก็จะกลับมาเป็นบาท ดั้งเดิมผมดีกว่า เอาล่ะนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ โอเคครับ